สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนทั้งหมดอยู่ 3 วิชานะคะ วิชาที่ 1 เสริมประสบการณ์ วิชาที่ 2 อัปคิด และวิชาที่ 3 ศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกคนคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมา แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน ไปที่หน้า 19 นะคะ หน้านี้ค่ะลูก พักผ่อนในสวนสาธารณะ ที่บ้านของเด็กๆมีสวนสาธารณะไหมเอ่ย สวนสาธารณะเป็นยังไงคะลูกก็คือสถานที่สำหรับออกกำลังกายใช่ไหมคะ อย่างที่หน้าวัดพระเจ้าเหลื้อมเนี่ยก็จะมีสนามกีฬาแล้วก็จะมี เครื่องเล่นสำหรับออกกำลังกายเวลาเด็กๆอยากออกกำลังกายกับคุณพ่อคุณแม่ก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายที่หน้าวัดได้นะคะ เด็กๆคะ อย่างสนามกีฬาเทศบาลก็เป็นสถานที่สำหรับออกกำลังกายนะคะก็จะมีสนามกีฬา ไว้สำหรับให้เด็กๆเล่นฟุตบอลนะคะสนามหญ้าใช่ไหมคะ อยากจะวิ่งก็วิ่งได้เนาะเพราะว่าสนามเนี่ยกว้างขวางแล้วก็จะมีเครื่องออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยู่บ้านใกล้สนามกีฬาก็สามารถไปวิ่งไปออกกำลังกายกันได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราสนทนากันแล้วนะคะลูก เราก็มาดูในรูปภาพนี่คือรูปภาพคุณแม่กำลังวิ่ง อันนี้คือใครคะลูก นี่ก็คือคุณลูกนะใช่ไหมคะเด็กๆก็วิ่งกับคุณแม่ ส่วนคุณพ่อก็นั่งพักผ่อนกับลูกเหมือนกันนะคะ เด็กๆต้องระบายสีรูปภาพให้สวยงามเลยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เมื่อเด็กๆพร้อมก็เอาหนังสือเรียนอัปคิดขึ้นมา ในวันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียน ไปที่หน้า 19 ค่ะ หน้านี้นะคะลูกเราจะมาเรียนรู้ในตัวอักษรตัว M ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะตัว M นะลูก ตอนเนี้ยเรามาดูซิเขียนยังไงตัว M เนี่ยลากลงก่อน แบบนี้ค่ะ ขึ้นมา ลง ลากลงแบบนี้ค่ะลากขึ้นมาแล้วก็ลง มันไม่ยากเลยนะคะลูก แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปอ่านคำศัพท์กันก่อนดีกว่า ในคำศัพท์คำแรก man เด็กๆอ่านเลยนะคะ man แปลว่าอะไรคะลูก ผู้ชายในรูปนี้คือผู้ชายนะคะ รูปที่สอง map map แปลว่าแผนที่นะคะ ในรูปที่สาม monkey monkey ก็แปลว่าลิงนั่นเอง เมื่อเด็กๆอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วเด็กๆก็เขียนลงไปเลย ตามรอยปะเลยค่ะ ให้ครบทุกตัวเลยนะคะ เด็กๆลองไปทำกันดูเลยค่ะลูก พร้อมกับอ่านคำศัพท์ให้ผู้ปกครองด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาล1ทุกคนนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานศิลปะที่เป็นรูปปลาขึ้นมา แล้วก็ให้เด็กๆขอผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดกระดาษให้หน่อย เป็นรูปตัวปลาแบบนี้นะคะลูก แล้วเราจะมาทำชิ้นส่วนต่างๆ เอามาปะติดให้เป็นรูปตัวปลาที่สมบูรณ์นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกคุณครูก็ได้ตัวปลามาก่อน แล้วก็คุณครูก็ติดอะไรคะ ติดตา แล้วก็มีหางปลาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเรามาทำลวดลายของตัวปลากันดีกว่า เด็กๆก็ทากาวลงไปนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะลูก เด็กๆก็ติดลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลวดลายที่สองใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลองมาทาบดูก่อนใช่ไหมเอ่ย เมื่อใช่แล้ว เด็กๆก็ทากาวลงไป แบบนี้นะคะ ให้มันติดลงไป เสร็จแล้วเราจะมาทำอะไรลูก ทำครีบมันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวไหนคะ ตัวข้างล่างนี่เอง ติดลงไป ตัวนี้เป็นตรงไหนคะ อ๋อ ข้างบนนี่เอง ทากาว แล้วก็ติดลงไปเลยจ้า แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะได้รูปปลาที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะลูก ไม่ยากเลยนะคะ สวยงามมากนะคะลูก ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วก็เอาไปติดลงบนกระดาษสีขาวก็ได้นะคะ บนกระดาษสีขาวแบบนี้แล้วก็เขียนชื่อมาส่งคุณครูเลยนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยนะคะ แล้วส่งรูปภาพสวยๆมาให้คุณครูดูด้วยค่ะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ